สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอล วันนี้ก็จะมาคุยกันหลังเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่สุดท้ายประจำคืนวันเสาร์นิวคาสเซิลเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ด้วยสกอร์1-0 จากประตูโทนของคาลัมวิลสันนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ตึงเครียดกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีแค่ประตูเดียวที่เกิดขึ้นในเกมวันนี้นิวคาสเซิลก็ถือว่ามีผลงานที่ไม่ดีมา วันนี้ก็ถือว่าปลดล็อกได้สำเร็จนะครับ เรามาดูกันที่รายละเอียดของเกมกันเลยดีกว่า ฝั่งนิวคาสเซิลเจ้าบ้านในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูนิกโป๊ปกองหลัง 4 โคนสเวนบอตแมนจับคู่ฟาเบียนแชร์ แบ็กซ้ายแดนเบิร์น แบ็กขวาคเนนทิปเปีย กองกลาง 3 คนบูโน่กิมาไรส์ เอเลียตแอนเดอร์สัน ชอนลองสตาฟ ส่วน 3 ประสานในเกมรุก ฮาวิบาน แอนโทนีกอร์ดอน และคาลัมวิลสัน ส่วนทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดมาในระบบ 3-5-2 ผู้รักษาประตูมาร์คเฟคเคน กองหลังมีอินทานพินนอก เบนมี นาธานคอลลิน ริโก้เฮนรี่ อารอนฮิกกี้ กองกลาง 3 คนมีคริสเตียนนอร์การ์ด วิตาลียาเนล มาติอาร์ตเจนเซน ส่วนกองหน้า 2 คนมียูเนวิซ่าจับคู่กับไบอันเอมโบเอโมสำหรับรูปเกมในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะตึงอย่างที่บอกไว้ในช่วงต้นคลิปเลยนะครับ ก็ถือว่าเกมวันนี้เนี่ยโอกาสมีที่ยิงกันจะๆเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับ การยิงกันส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการยิงนกตกปลากันซะส่วนใหญ่นะครับ แทบจะไม่ได้ลุ้นอะไรมากนักนะครับ จังหวะในครึ่งแรกที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมีนาทีที่3นะครับ เป็นจังหวะที่อารอนฮิกกี้ได้ยิงแล้วก็เป็นนิกโป๊ปได้เซฟนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโอกาสที่น่าสนใจก็มีนาทีที่ 8 นะครับ เป็นจังหวะที่นิวคาสเซิลนะครับ เล่นลูกตั้งเตะมุมนะครับ เป็นจังหวะที่บูโน่กิมาไรส์ได้โขกจังหวะนี้นะครับ แต่เป็นมาร์คเฟรเคนได้เซฟนะครับ ซึ่งครึ่งแรกในโอกาสเนี่ยมี 2 ครั้งนี้นะครับที่ถือว่าน่าสนใจ ส่วนในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ โอกาสที่น่าสนใจมีนาทีที่ 57 เป็นจังหวะที่คาร์ลัมวิลสันนะครับ มีจังหวะยิงเข้าประตูไปแล้ว แต่ก็ถือว่า มีการไปทำฟาวล์มาร์คเฟรเคนก่อนนะครับ ก็เลยอดได้ลูกนี้ไป ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนิวคาสเซิลก็ถือว่ามาปลดล็อกประตูได้นาทีที่ 64 นะครับ เป็นจังหวะที่มาร์คเฟล็กเคนนะครับไปทำฟาวล์แอนโทนีกอร์ดอนนะครับเสียจุดโทษไปเข้าข้างหลังในจังหวะนี้นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าอาจจะมองว่าไม่เป็นจุดโทษก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นการฟาวล์ที่ค่อนข้างจะเบานะครับ แต่ก็ถือว่าจุดที่มองว่าฟาวล์เนี่ยก็จะเป็นการเข้าทางด้านหลังนะครับ ซึ่งก็ถือว่าผู้ตัดสินมองในมุมนี้ก็เลยเป็นจุดโทษไปนะครับ ซึ่งคนสังหารลูกนี้ก็เป็นคาร์ลัมวิลสันนะครับยิงไม่พลาดเข้าสามเหลี่ยมไปเลยนะครับลูกนี้นิวคาสเซิลออกนำ1-0ถือว่าปลดล็อกคลายความกดดันไปได้นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยโมเมนตัมของนิวคาสเซิลก็ดูจะเริ่มดีขึ้นนะครับ ก็ดูจะมีจังหวะการบุกที่ ได้น้ำได้เนื้อมากกว่าในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับ ซึ่งก็ถือว่าฮาวิบานเนี่ยเริ่มจะเล่นได้ดีขึ้นนะครับ พอทีมขึ้นนำซึ่งก็ถือว่าช่วงหลังจากนั้นเนี่ย นิวคาสเซิลก็มีโอกาสจะได้จุดโทษอีกลูกด้วยนาทีที่ 81 นะครับ เป็นจังหวะที่แบรนด์เอมโบโมเนี่ยไปทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษนะครับ จังหวะนี้ตอนแรกผู้ตัดสินก็เป่าให้จุดโทษนะครับ แต่กลายเป็นว่ามีการไปดู VAR แล้วตัดสินว่าไม่เป็นจุดโทษก็คือ ว่าไปนะครับจังหวะนี้ก็ไม่น่าเป็นจริงๆนะครับจุดโทษก็ถือว่านิวคาสเซิลไม่ได้จุดโทษจังหวะนี้ทำให้ต้องไปตึงกันท้ายเกมนะครับก็ถือว่าสุดท้ายไม่มีประตูเพิ่มนะครับนิวคาสเซิลยันอยู่จบที่1-0นะครับสำหรับภาพรวมรายทีมกันบ้างนะครับมาดูกันที่นิวคาสเซิลกันก่อนเกมวันนี้ก็ถือว่าปลดล็อกคว้าชัยชนะได้สักทีนะครับหลังจากที่แพ้มา3เกมรวดที่เป็นเกมหนักมานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยในวันนี้สิ่งที่ได้เห็นก็คือหลังจากที่ทีมเป็นฝ่ายขึ้นนำไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าความมั่นใจของทีมดูจะกลับมานะครับจังหวะเกมรุกเนี่ยดูจะเล่นเป็นธรรมชาติมากขึ้นเป็นตัวเองมากขึ้นนะครับโดยทางฝั่งของฮาวิบานเนี่ยดูจะค่อนข้างเด่นอย่างที่บอกไว้นะครับส่วนแดนกลางกับคนอื่นๆอย่างกอร์ดอนอะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่าก็เล่นเด่นขึ้นมาตามไปด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับนิวคาสเซิลที่ดูจะเรียกจังหวะของทีมกลับมาได้แล้วนะครับส่วนในแง่ของเกมรับก็ถือว่าเป็นเกมที่เก็บ clean sheet ได้ด้วยนะครับหลังจากที่นิวคาสเซิลเนี่ยเสียไม่ได้ clean sheet ตั้งแต่ช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วมาจนถึงเกมนี้เนี่ยก็ยาวนานอยู่พอสมควรเลยนะครับที่ไม่ได้ clean sheet ก็ถือว่าเก็บ clean sheet ได้สำเร็จสำหรับนิวคาสเซิลนะครับก็ถือว่าเรียกความมั่นใจกับทีมได้ดีเลยแล้วก็เกมกลางสัปดาห์นี้ก็จะมีคิวเจอเอซีมิลานด้วยก็ถือว่าเรียกความมั่นใจได้ดีเลยสำหรับลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวนะครับส่วนทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดนะครับในวันนี้ช่วงครึ่งแรกเนี่ยถือว่ามาได้ตาม game plan ของตัวเองที่ต้องการแล้วนะครับก็คือยันให้อยู่แล้วก็ค่อยมาเร่งในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับแต่ในเกมช่วงครึ่งหลังเนี่ยก็ถือว่ามาเสียแผนก็ตอนเสียจุดโทษนะครับทำให้เกมเนี่ยต้องมาบุกแลกในช่วงท้ายซึ่งก็ไล่มาไม่ทันแล้วนะครับซึ่งก็ถือว่าในแง่ของเกมบุกในการเปลี่ยนตัวลงมาเนี่ยก็ทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรจะเป็นนะครับโดยการส่งตัวสำรองอย่างเลวิสพอตเตอร์ลงมา เควินชาเด้หรือว่าไปถึงเนลมอมเปที่เป็นตัวรุกเนี่ยสร้างสรรค์โอกาสกันได้ค่อนข้างที่จะน้อยเกินไปนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงในเกมที่จะเล่นต่อๆไปนะครับเวลาเป็นบอลตามแบบนี้แล้วจะมาไล่ช่วงท้ายเกมเนี่ยก็จะลำบากนิดนึงนะครับส่วนในแง่ของเกมรุกวันนี้เนี่ยโยเน่วิซ่าก็ถือว่ามีโอกาสค่อนข้างเยอะในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับส่วนครึ่งหลังก็ถือว่ามีโอกาสประปรายนะครับไม่เท่าครึ่งแรกแต่ก็ถือว่าวันนี้ควรจะมีอย่างน้อย1ประตูสำหรับเขานะครับแต่ก็ถือว่ายิงนกตกปลาไปซะเยอะใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องไปปรับเรื่องความเฉียบคมกันด้วยทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วก็ส่วนของผู้รักษาประตูอย่างมาร์คเฟลเคนเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะมีปัญหาในการตัดกับลูกกลางอากาศนะครับแล้วก็ถ้ามีผู้เล่นของนิวคาสเซิลมารบกวนเวลาเขาต้องการจะเซตบอลบิวอัพขึ้นมาเนี่ยดูจะค่อนข้างหลุดพอสมควรนะครับในวันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เฟลเคนต้องกลับไปนำไปปรับต่อไปนะครับซึ่งในส่วนของเกมรับวันนี้ก็ถือว่าทีมเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเล่นกันได้ดีแล้วนะครับในแผงหลัง5คนซึ่งก็ถือว่าลูกจุดโทษเนี่ยก็สุดวิสัยจริงๆนะครับซึ่งก็ว่ากันไปในเกมถัดไปสำหรับลูกทีมของโทมัสแฟรงค์นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจบคลิปด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ